หลังจากพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารถูกไฟไหม้คราวเดียวกับพระมณฑป สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคล จึงโปรดให้สร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่ โดยขยายอาคารออกไปถึงแนวเขตสีมาเกือบชิดพระมณฑป แล้วยกใบเสมาขึ้นติดกับผนังแทน และติดตั้งประตูด้านข้างเพิ่ม จึงกลายเป็นสถาปัตยกรรมแบบสกุลช่างวังหน้า ซึ่งพระอุโบสถลักษณะเฉพาะเช่นนี้มีอีกแห่งหนึ่ง คือที่วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร ปัจจุบันพระอุโบสถมีลักษณะเป็นอาคารทรงไทยฐานสูง หลังคามุงกระเบื้องดินเผา มีช่อฟ้าใบระกา หน้าบันจำหลักไม้ปิดทองประดับกระจก ภาพพระนารายณ์ทรงครุฑยุดนาค แวดล้อมด้วยภาพเทวดาเหาะ เหนือขึ้นไปเป็นเทพพนมบนพื้นลายใบเทศก้านต่อดอก ไม่มีมุกหน้าหลัง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย